ในยุคที่ใครๆก็ออกมาวิ่ง แล้วถ้าคนพิการอย่างพวกเราอยากจะวิ่งล่ะ ก็ไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป เพราะนี่คือนวัตกรรมที่จะทำให้คนพิการวิ่งได้ ด้วย Third Eye System ที่จะทำให้คนตาบอดมองเห็นทาง Ear Tip Solution ทำให้คนหูหนวกได้ยินเสียง และ Smart Leg Technology ที่จะทำให้คนวิ่งไม่ได้วิ่งได้ ทั้งหมดนี้คือนวัตกรรมที่รวมอยู่ในมือถือของคุณแล้ว
เฮ้ยเม้ง พาเราไปวิ่งหน่อยดิ
อ๋อได้เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เอาไปพี่
เพราะนวัตกรรมที่ช่วยเหลือมนุษย์ได้ดีที่สุด ก็คือมนุษย์ด้วยกันเอง เป็นเหมือน GPS ที่ช่วยบอกทาง เป็นระบบ Safety ที่คอยเป็นหูเป็นตาให้ความปลอดภัย และยังมีโหมด Entertain ให้คุณไปตลอดเส้นทาง พร้อมฟังก์ชันพิเศษที่คอยให้กำลังใจคุณ นวัตกรรมนี้พร้อมแล้ว รอให้คุณมาพิสูจน์ใน วิ่งด้วยกัน Run2Gether มินิมาราธอน ครั้งแรกของงานวิ่ง ที่จะให้คนพิการและไม่พิการวิ่งไปด้วยกัน เราจะใส่เสื้อเบอร์เดียวกัน ได้เหรียญเดียวกัน และเข้าเส้นชัยไปด้วยกัน แต่ไม่ว่าจะเข้าที่เท่าไหร่ แค่คุณออกมาวิ่ง ก็ชนะแล้ว ถึงไม่ชนะ อย่างน้อยก็ยังเสมอ เสมอกับทุกคนในสังคม มาวิ่งด้วยกันที่สวนลุมพินี วันอาทิตย์ที่ 20 มีนาคม 2559 สมัครได้แล้ววันนี้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ Facebook วิ่งด้วยกันมินิมาราธอน สอบถามโทร 086 069 5652